อันนี้คือกระทะที่เราจะใช้เอามาเผาวันนี้นะครับ เป็นกระทะใหม่นะครับ ให้ดูยี่ห้อได้นะครับ ที่เลือกเป็นยี่ห้อนี้เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราหรอกนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับ ตรงคอกระทะเนี่ยครับ มันจะมีการดามเหล็กอยู่ข้างในครับ ทำให้มันทนทานครับ เพราะว่าถ้ากระทะแบบนี้ไม่มีเหล็กดามข้างในนะครับ มันจะหัก ตรงคอกระทะตรงนี้ครับ มันจะหักตรงนี้เห็นข้างในไหมครับ มันจะมีเหล็กดามอยู่ อันนี้คือมันจะทำให้ทนนะครับ ยี่ห้ออื่นอาจจะไม่มีครับ แต่มียี่ห้อนี้นะครับ อันนี้เบอร์ 15 ครับ ไซส์มาตรฐาน เหล็กหนาครับ เหล็กหนามาก อันนี้ครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเผากระทะนะครับ เราก็เตรียมกระทะ กระทะเราก็ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ สติกเกอร์อะไรที่แปะอยู่เราก็ลอกออกนะครับ ล้างคราบกาวออกให้หมดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ติดเตาไฟครับ นะครับ ช่วงที่เราเผากระทะเนี่ยครับ เปิดพัดลมเป่าด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่าเวลาที่สารเคมีมันโดนความร้อนจนระเหยขึ้นมา มันก็จะเป็นควันนะครับ นี่ครับ ตั้งกระทะลงไปเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ไม่ใช่ตั้งกระทะครับ นอนกระทะลงไปครับ นะครับ มันจะเริ่มไหม้ แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นสารเคมีไหม้นะครับ ควันเริ่มขึ้นนะครับ สารเคมีที่ใช้เคลือบกันสนิมกระทะนะครับ จริงๆแล้วขั้นตอนการเผากระทะเนี่ย มันก็คือการชุบแข็งเหล็กนั่นด้วยนะครับ นะครับ เราปล่อยให้มันไหม้ทั่วกระทะนะครับ ให้ดำให้ทั่วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเผารอบแรกนะครับ จะเห็นว่าตรงที่มันไหม้ดำเนี่ยมันจะเริ่มลามไปทั่วกระทะ เราก็ต้องปล่อยให้มันลามไปให้ทั่วเลยนะครับ ตรงไหนคิดว่าลามไม่ถึงเราก็เนี่ยครับ กลิ้ง ขยับกระทะ กลิ้งกระทะนะครับ อันนี้ลูกค้าจากจังหวัดบึงกาฬนะครับ สั่งกระทะใบนี้นะครับ ให้ผมเผาให้ แล้วก็ให้ผมใช้ก่อนสักประมาณวันสองวันนะครับ แล้วก็ล้างแล้วก็เคลือบน้ำมันแล้วก็ส่งให้เขานะครับ เพราะว่าเขาต้องการกระทะที่ใช้งานได้จริงนะครับ เลยต้องมีการทดสอบการใช้งานก่อนนะครับ สังเกตด้านขวาครับ ด้านขวาตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ กระทะเผาได้ที่ครับ มันจะเป็นมันเงาอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็จะลามไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ตรงข้างล่างนี้ด้วยครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับ ตรงกลางด้วยครับ ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ให้มันลามเข้าหากัน ให้มันเป็นดำเงาเสมอกันทั่วกระทะนะครับ นะครับ ถ่ายต่อเมื่อสักครู่นี้มันกระตุกนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเริ่มดำทั่วแล้วนะครับ มันจะมีตรงนี้ครับ ยังไม่ดำนะครับ แล้วก็เอาให้มันโดนเปลวไฟเลยครับ ตรงๆ แล้วความร้อนก็จะลามขึ้นไปทำให้มันดำทั่วนะครับ นะครับ ดำแล้วครับ ตรงกลางก็ดำแล้วครับ นี่ครับ เอาตรงนี้หน่อยครับ ตรงนี้หน่อย ตรงนี้ยังไม่หมด หมดแล้ว ข้างล่างหมดแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ครับ ตรงโคนนะ ตรงคอเนี่ยครับ ต้องเผา แล้วก็จะแนะนำนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะทำให้ลูกค้าเลย เพราะว่าน็อตที่มันยึดด้ามกับตัวกระทะเหล็กนะครับ มันจะเป็นตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเกลียวปล่อยดำตัวใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็ยาวกว่านี้นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ โคนตรงนี้ครับ รอแป๊บนึงครับ นี่ครับ ได้แล้ว โคนได้แล้วนะครับ นะครับ ตรงกลางนะครับ จะเห็นว่ามันจะเงาสม่ำเสมอกันทั้งใบเลยนะครับ นก เดี๋ยวมาถือกล้องให้พี่หน่อย เดี๋ยวพี่จะเอาลง เดี๋ยวต่อไปก็จะเอาลงซิงค์ราดน้ำเลยนะครับ จุดแก๊สครับ ตรงนี้ร้อนมากนะครับ พยายามระวังนะครับ แล้วลงซิงค์ราดน้ำไปเลยนะครับ ชุบแข็งครับ หรือว่าถ้าใครมีกะละมังใบใหญ่ใส่น้ำรอไว้เลยนะครับ แล้วเอาไปจุ่มลงน้ำได้เลยนะครับ จะเป็นการชุบแข็งเหล็กนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเผาซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ นี่จะเป็นการเผาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เผารอบนี้ไม่ต้องเผาให้มันแดงนะครับ เผาซ้ำให้เหล็กมันร้อนอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ เผาซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ พอกระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับ นะครับ ก็ปิดไฟแล้วครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ให้มันเย็นเองนะครับ ไม่ต้องไปลงน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมารวนน้ำมันนะครับ ครับ ต่อไปพอกระทะทิ้งไว้อุณหภูมิปกติให้มันเริ่มเย็นลงนะครับ ก็ต่อไปก็จะรวนน้ำมันนะครับ ต้มน้ำมันนะครับ นะครับ ตั้งกระทะนอนลงนะครับ เปิดไฟนะครับ ไม่ต้องรอให้กระทะร้อนมากนะครับ ลงน้ำมันไปเลยครับ แล้วก็กลิ้งน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ แค่ระวังไม่ให้น้ำมันไหม้ก็พอนะครับ ถ้ากระทะร้อนได้ที่น้ำมันก็จะไม่เหลวครับ เนี่ยครับ ร้อน เป็นการรวนน้ำมันนะครับ เนี่ยพอน้ำมันเริ่มร้อนควันเริ่มขึ้นเนี่ยปิดไฟได้เลยครับ นะครับ เช็ดไปที่ขอบๆ รวนที่ขอบๆ รวนให้ทั่วนะครับ ให้กระทะโดนน้ำมันให้ทั่ว ทิ้งไว้จนน้ำมันเย็นนะครับ ให้น้ำมันหายร้อนนะครับ แล้วก็เช็ดกระทะแล้วก็ใช้งานได้ทันทีครับ แค่นี้แหละครับ วิธีการเผากระทะของที่ร้านนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ต้องโรยเกลือ ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ขอให้มีกระทะมีไฟให้เผาให้มันแค่นั้นก็พอครับ ฟังเสียง อันนี้เหล็กชุบได้ที่ครับ มันจะแกร่ง เสียงนี่ใสเลย โอเคครับผม เทน้ำมันออก แล้วก็เอาไปผัดได้เลย มีออเดอร์มานะครับ ข้าวผัดปูหนึ่ง คั่วไก่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาเทสกระทะเนี่ยครับ เพิ่งเผาเสร็จใหม่ๆ ใช้ผ้าสะอาดเช็ด ดูซิว่าจะใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้เริ่มแรกไข่ลงไปนี่ต้องลื่นเลยนะครับ หรืออย่างมากก็ติด ติดต้องไม่เยอะ โอ้ อันนี้ผ่านครับ ผ่านเลย นะฮะ เดี๋ยวใบนี้ผมว่าผมจะเทสให้พี่เขาสักวันหนึ่งนะครับ ใช้ผัดจริงสักวันหนึ่งเพื่อให้มันเหล็กมันอยู่ตัวนะครับ ผัดออกมาได้ดีครับ ข้าวไม่ติดเลย ปู ซอส
ไม่ผักแล้วเอามาทำไมอ่ะ
ไม่ผักอ่ะ เร่งไฟ โอเค เรียบร้อย ใช้ได้ ใช้ได้ ลื่นปึ๊ดปึ๊ด โอเค เยี่ยม